พี่น้องสิมาเก็บหน่อยนาเนาะ ฝนก็ตกลิ้นแน่อยู่ดอก แต่ว่า อยากมาเก็บล่องเบิงว่า เอ่อ มันเพิ่มหรือมันจังใดเนาะ หน่อยนาเฮาก็ ดกได้ปีนี่ ได้ล่ะ <laughs> ต้องเอาตัวตาตีตีเพิ่นเนี่ย ตาตีหรือยัง อู้ ฝนตก หน่อยนาเฮาได้แล้ว มีหลายอยู่ แต่ว่าเฮาสิเก็บได้บ่เท่านั้นล่ะ อืม ลูก นี่ตาตีแหละพี่น้อง ตาตีซ้ำนี่ ตาตีแล้วอุ้ยอยู่ทั้งสูงสูงผุนมีแต่น้อยใหญ่ๆที่จังไดสิเอาได้บัดนี้ อยู่สูงสูงต้องหา หาแนวมาสอย หาแนวมาสอยเอา อุ้ย สุดยอดมาก ที่หลายเด้อยู่ทางในใน ต้องให้ฝนเศร้าตกก่อน <laughs> ต้องให้ฝนเศร้าตกก่อนค่อยค่อยสอยเอาเนาะ เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายเลย เอ้ย ปุ่นน่ะ หน่วย หน่วยใหญ่เลย ตากะตีล่ะ หลายหนึ่ง ผลไม้ตามฤดูกาล ได้หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหันมันหันอยู่สูง เดี๋ยวจังจะฝนตกเศร้าเดี๋ยวจะหาแนวมาสอยเอา เก็บไปเบิ่งซื่อๆว่า หน่อยนาเฮามันสุกแล้วยังนี่ นี่เอาไปบ่มไว้ประมาณ มื้อหนึ่งหรือว่าสองมื้อนี่ล่ะ เพราะว่าตาเพิ่นตีแล้วเด้นี่ตาเริ่มตีแล้ว จะสุกแล้วพี่น้อง ทำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะฝนตกฝนไหลมาแล้ว